สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะกูดก็พาคุณผู้ชมมาเติมเสน่ห์ให้กับวันดีๆกันที่นี่เลยค่ะ จังหวัดระยองค่ะ ซึ่งเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อมากๆนะคะ ในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวเช่นทะเลชายหาด แล้วก็เกาะแก่งน้อยใหญ่นั่นเองค่ะ ซึ่งระยองนะคะ ก็มีเกาะอยู่หลายเกาะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเกาะที่มีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับความนิยมมากที่สุดเลยนะคะ ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติก็คือเกาะเสม็ดนั่นเองค่ะ หนึ่งในปัจจัยนั้นนะคะ ก็คือการเดินทางที่สะดวกสบายค่ะ จากกรุงเทพมาระยองก็ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงนะคะ แล้วเชื่อไหมคะคุณผู้ชม ว่าจากท่าเรือนี้ไปเกาะเสม็ดก็ใช้เวลาเพียง สิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งที่เกาะเสม็ดนั้นนะคะ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม มีบรรยากาศที่น่าไปเที่ยวมากๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะกูจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวให้ทั่วเกาะเสม็ดเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันเลยค่ะ มาค่ะ มาเร็ว หลังจากเมื่อวานนะคะพอถึงเกาะเสม็ดปุ๊บค่ะ กูดก็เข้าพักเลยค่ะ ตอนนี้ตื่นมารู้สึกสดชื่นมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อ่าวพร้าวนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆที่เกาะเสม็ดเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ คุณผู้ชมลองดูเลยค่ะ มีแสงแดดนะคะอ่อนๆค่ะสาดลงมาน้ำทะเลใสๆนะคะ หาดทรายละเอียดมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ หาดแห่งนี้มีความเป็นส่วนตัวมากค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวกู๊ดขอตัวไปเติมพลังทานข้าวเช้ากันก่อนค่ะ และจะพาคุณผู้ชมไปทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมน่าทานมากเลยใช่ไหมคะสำหรับอาหารเช้าของกู๊ดถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นวันแห่งการพักผ่อนที่ดีมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมลองคิดดูสิคะว่าการที่เราได้ทานอาหารเช้าอร่อยๆนะคะ คู่กับบรรยากาศดีๆลมเย็นๆแสงแดดอ่อนๆริมทะเลแบบนี้ ดีมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชมจะขอตัวทานเยอะกว่าปกติสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าที่อ่าวพร้าวเนี่ยเขามีกิจกรรมให้เราทำหลายอย่างมากเลยค่ะ ก็ต้องมาเติมพลังกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตทานนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะกูดก็ทานข้าวเช้าเสร็จแล้วค่ะรู้สึกอิ่มมากเลยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาเดินย่อยนะคะริมทะเลเนี่ยแหละค่ะชมวิวที่สวยงามรับไอแดดอุ่นๆรับลมทะเลที่สดชื่นกันก่อนเลยค่ะแต่ว่าที่อ่าวพร้าวนี่นะคะคุณผู้ชมไม่ได้มีแค่ความเงียบสงบแล้วก็ความสวยงามเท่านั้นนะคะที่นี่ค่ะเขามีกิจกรรมให้เราทำหลายอย่างมากค่ะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางน้ำหรือว่ากิจกรรมบนชายหาดนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวกู๊ดขอนั่งพักนะคะสักครู่หนึ่งก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดทำกิจกรรมกันค่ะ คอยดูนะคะคุณผู้ชม ต้องบอกเลยว่าวอลเลย์บอลเนี่ยกู๊ดเซียนมากเลยค่ะ พร้อมค่ะ ต้องบอกเลยว่าวอลเลย์บอลเนี่ยกู๊ดเซียนมากเลยค่ะ อีกทีหนึ่ง <laughs> ลมมันแรงค่ะ อาจจะเซียนนานไปแล้ว <laughs> และนี่เลยค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะไว้สำหรับคนที่รักการผจญภัยแล้วก็การออกกำลังกายค่ะก็คือการพายเรือคายักนั่นเองค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะกูดก็จะพาคุณผู้ชมพายเรือคายักออกไปอยู่ใกล้ชิดกับท้องทะเลกันเลยค่ะว่าเราก็อย่ารอช้าค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะมาค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ไปทำกิจกรรมสนุกๆบริเวณชายหาดกันมาแล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็เริ่มจะรู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวค่ะก็เลยมาทำอีกหนึ่งกิจกรรมซึ่งเขามีให้นะคะก็คือการนวดแผนโบราณนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่เขาก็จะนวดกันแบบ outdoor เลยค่ะให้เราสามารถรู้สึกผ่อนคลายนะคะแล้วก็ชมวิวสวยๆไปได้พร้อมๆกันเลยค่ะต้องบอกว่าการนวดสปาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะคุณผู้ชมที่ได้รับความนิยมมากๆไม่ใช่เฉพาะแค่นักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็ให้ความสนใจมากๆด้วยค่ะ จริงๆ แล้วนะคะคุณผู้ชมเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็ไม่สุขใจไม่สบายใจเท่ากับเที่ยวเมืองไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งที่เกาะเสม็ดแห่งนี้นะคะ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวทั้งอ่าวทั้งชายหาดที่ตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวได้ทุกกลุ่มจริง ๆ เลยล่ะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมใกล้เข้าสู่เทศกาลแห่งความรักหรือว่าวันวาเลนไทน์กันแล้วนะคะ ใครที่อยากจะเซอร์ไพรส์หรือว่าอยากจะฉลองกับคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาหรือว่าครอบครัวนะคะ นี่ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งเลยค่ะในการมาท่องเที่ยวที่เกาะเสม็ดนะคะ โดยเฉพาะที่นี่เลยค่ะอ่าวพร้าวค่ะ ซึ่งเป็นหาดที่มีบรรยากาศที่สวยงามแล้วก็โรแมนติกมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม เห็นได้เลยนะคะว่าบริเวณนี้มีความเป็นส่วนตัว มีความเป็นธรรมชาติ น้ำทะเลใส แถมยังเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่มีความสวยงามมากที่สุดบนเกาะเสม็ดอีกด้วยนะคะ มีโอกาสนะคะมาที่นี่ให้ได้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมกู๊ดก็ต้องขอขอบคุณ เลอวิมาน Cottage and Spa ที่ทำให้เราได้มาดื่มด่ำกับบรรยากาศสวยๆ บริเวณนี้กันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขอตัวนะคะ ไปชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของอ่าวพร้าวกันก่อนค่ะ ช่วงหน้ามีเมนูอะไรมาสำหรับวันวาเลนไทน์ติดตามชมนะคะ คุณผู้ชม